ยินดีต้อนรับสู่ช่อง WKP Auto แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ของคุณสำหรับรีวิวเชิงลึกและอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร โดรนล้ำสมัยและระบบป้องกันจากทั่วโลกวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับโลกของอากาศยานไร้คนขับด้วยการรีวิวเจาะลึกเกี่ยวกับ เอ็ม คิว หนึ่ง Predator รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า โดรนต่อสู้ยุคใหม่ที่พัฒนามาจากหนึ่งใน ยู เอ วี ที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ทางทหาร เอ็ม คิว หนึ่ง พรีเดเตอร์ เป็นสัญลักษณ์ขององค์การครองอากาศของสหรัฐในด้านปฏิบัติการลาดตระเวนและโจมตีด้วยอากาศยานไร้คนขับมาอย่างยาวนาน ในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้โดรนได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งในด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ความสามารถในการพรางตัวการติดตั้งอาวุธและความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจ โครงสร้างตัวถังทำจากวัสดุคอมโพสิตที่แข็งแรง รุ่นใหม่นี้จึงมีน้ำหนักเบาขึ้นเร็วขึ้นและคล่องตัวมากขึ้นในสนามรบสามารถปรับใช้ได้กับภารกิจหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการสอดแนมการโจมตีแบบแม่นยำสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือภารกิจสนับสนุนทางยุทธวิธี หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ เอ็ม คิว หนึ่ง พรีเดเตอร์ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือระบบขับเคลื่อนที่ได้รับการปรับปรุง เครื่องยนต์เทอร์โบพอรอพอรุ่นใหม่ช่วยให้สามารถบินที่ระดับความสูงมากขึ้น และบินได้นานต่อเนื่องมากกว่า สี่สิบ ชั่วโมงในสภาพที่เหมาะสม ซึ่งเหมาะสำหรับภารกิจระยะไกลลึกเข้าไปในเขตที่มีความขัดแย้ง โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงหรือรับการสนับสนุนบ่อยๆ ปีกยังคงมีระยะกว้างกว่า ห้าสิบห้า ฟุต ซึ่งช่วยเสริมแรงยกและเสถียรภาพระหว่างการบินในทุกระดับความเร็ว ในด้านการสอดแนมและลาดตระเวน เอ็ม คิว หนึ่ง รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ระบบไฟฟ้าและอินฟราเรดรุ่นใหม่ล่าสุด ช่วยให้สามารถติดตามเป้าหมายได้อย่างแม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน ระบบกล้องความละเอียดสูงยังเพิ่มฟีเจอร์จดจำวัตถุอัตโนมัติและการแสดงภาพความร้อนด้วย เอ ไอ ที่ช่วยวิเคราะห์แบบเรียลไทม์ลิงก์สื่อสารผ่านดาวเทียมได้รับการปรับปรุงให้รองรับข้อมูลความเร็วสูง และการควบคุมพร้อมกันหลายยูนิต ด้านการติดตั้งอาวุธ พรีเดเตอร์ ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบช่องอาวุธแบบโมดูลาร์ที่สามารถติดตั้งอาวุธหลากหลายชนิด โดยทั่วไปจะติด เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสี่ Hellfire แต่สามารถปรับให้ติดระเบิดนำวิถีขนาดเล็ก กระสุนสังหารแบบวนซ้ำหรืออาวุธไม่ร้ายแรงได้ตามภารกิจ ระบบนำวิถีที่พัฒนาใหม่ช่วยลดความเสียหายโดยรอบ และเพิ่มความแม่นยำในการโจมตี ความสามารถในการเอาตัวรอดในสนามรบก็เพิ่มขึ้น ตัวโดรนถูกออกแบบให้มีสัญญาณเรดาร์ต่ำด้วยวัสดุซับคลื่นและโครงสร้างพรางตัว ทำให้ตรวจจับได้ยากขึ้นจากเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ยังมีระบบต่อต้าน เช่นเครื่องรบกวนสัญญาณแฟลร์และการสื่อสารเข้ารหัสเพื่อป้องกันการถูกสกัดหรือโจมตีทางไซเบอร์ ระบบควบคุมภาคพื้นดินได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ผู้ปฏิบัติงานสามารถใช้จอแสดงผลแบบเสมือนจริงที่รวมแผนที่ สาม มิติข้อมูลเทเลเมตริกและกล้องแบบเรียลไทม์ทำให้การควบคุมมีประสิทธิภาพและตอบสนองได้เร็วขึ้น ระบบโดรนทั้งหมดถูกออกแบบให้ยืดหยุ่น ปรับขนาดได้ง่ายสามารถอัปเดตระยะไกลและผสานเข้ากับเครือข่ายยุทธศาสตร์ขนาดใหญ่ได้อย่างไร้รอยต่อ ในยุคที่ระบบไร้คนขับกำลังเปลี่ยนโฉมหน้าขององค์การรบ เอ็ม คิว หนึ่ง พรีเดเตอร์ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า พิสูจน์ให้เห็นว่าแพลตฟอร์มเดิมยังสามารถพัฒนาให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงสุดได้ โดรนรุ่นนี้ยังคงเป็นกำลังหลักของกองทัพสหรัฐและพันธมิตรในหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนทหารภาคพื้น การสอดแนมข้อมูลสำคัญหรือการโจมตีแบบแม่นยำ พรีเดเตอร์ยังคงเป็นตัวแทนของยุทธวิธีการรบทางอากาศที่ล้ำสมัย ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และอยากรับชมคอนเทนต์เกี่ยวกับการเปรียบเทียบโดรน การวิเคราะห์เทคโนโลยีทหารและข่าวสารด้านยุทธศาสตร์จากทั่วโลกเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา WKP Auto แล้วพบกันในคลิปถัดไปขอบคุณที่รับชมครับ